สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมูมูก็จะมาพายเรือเล่นนะคะ เพราะว่าพี่เบสนะคะ ก็กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะเห็นยุ่งๆนะคะ ว่าประเด็นก็คือพี่เบสไม่ยุ่งเฮ้ยไม่ใช่พี่เบสยุ่งๆอยู่นะคะ เราจะไปพายเรือเล่นกันค่ะ ไปกับมูมูไหมคะ ไปกันแน่บ๊ายบายนั่นเดี๋ยวมูมูไปเตรียมเรือก่อนอันติ้ว มาแล้วค่ะอาชุงเว็บเราเปลี่ยนเป็นร่างของพี่เบสนะคะ คล้ายๆไหมคะ โอเคค่ะ แล้วข้างล่างก็จะมีใบพัด อุ้ยใบพัดนี่นา แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ มันก็กั้นเอาไว้แล้วว้าแม่อย่าปล่อยอย่าปล่อยหนูไปอย่าปล่อยหนูไปโอ้รอดแล้ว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  เฮ้ยทำไงดีนะว้าอย่าโอ้หนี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 โอ้ เออน่ากลัวโอ้นี่มันสารพิษ มันกดที่จะทำให้ละลาย เราต้องเราต้องทำยังไง ใช่เราต้องปิดใช่ไหมใช่เราต้องปิดเออไปแล้ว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  ว้าลาวาจระเข้ฮ่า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 ไปทางไหนดีอ่า อ่าไปทางนู้นเลยจระเข้ก็กินอ่าไปทางไหนโอ้หลังล่างหลังล่างโอ้ โอ้โอ้โอ้ปิดก่อนปิดก่อนโอ้ปล่อยลาวาลงมาได้แล้วเออเออเอาจระเข้แกไปเผาเป้จะได้กินจระเข้ย่างแล้วเออไปดีกว่า เป้เร็วเร็วพี่พี่ๆคะมูมูตกใจหมดเลยค่ะมูมูเกือบตายเกือบตาย เกือบโดนเข้งาบเกือบโดนลาวาเผา เกือบโดนใบพัดแหลกเสียงเสียงแล้วค่ะโอ้เดี๋ยวมูมูขอไปนอนตั้งสติก่อนนะคะ วันนี้ฝันร้ายแน่เลยค่ะ บ๊ายบาย